เดี๋ยวนี้นะ ผมกำลังปั่นจักรยานอยู่ หาดทรายแม่น้ำโขง พุ้น ร่มบินก็มี ทางนี้กะเป็นหาดทรายเด้นี่ อยู่ในนี่ ปั่นจักรยานมา มา มา มาปุ๊บ ฝั่งนั่นกะโรงแรมฟอร์จูน ไปทางพุ้นแม่น้ำโขง โอ้ ฝั่งลาวครับ วืบ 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 ร่มบิน เพิ่นขึ้นมาหนึ่งหัน ปั่นจักรยานลงมา เดี๋ยวสิปั่นลงไปไกลๆ พุ้นครับ คิดฮอดตั้งแต่สมัย 10 กว่าปีที่แล้ว ขับรถลงมาพี้ล่ะ แล้วก็ถ่ายรูปอยู่พี้ หาดทรายอยู่ในแม่น้ำโขง ฝั่งทางพุ้นกะแขวงคำม่วนจั่งซี้ล่ะ โอ้ ร่มบิน อ่ะ ปั่นจักรยานต่อไปครับ <laughs> เหลียวเบิ่งข้างล่างคือจั่งน้อยๆ พอมาในนี้ ใหญ่มากนะครับ เคยข้ามไปเที่ยวแขวงคำม่วนฝั่งด้านนั้นครับ บ่ว่าสิไปเที่ยวท่าฝรั่ง หรือสิไปเที่ยวถ้ำนางแอ่น ถ้ำอีแอ่น คันลงเรือไปปั๊บ ทางพุ้นก็ไปเช่าตุกๆ ในราคา 300-400 500 ก็แล้วแต่ตกลงกันไป แล้วก็ให้เพิ่นพาไปเบิ่งท่าฝรั่ง ให้เพิ่นพาไปเบิ่งถ้ำนางแอ่น ประมาณจั่งซี้ล่ะครับ นี่คือแม่น้ำโขงฝั่งทางนั้น สปป.ลาวเด้อย่างมาฮอดน้ำเลยจ้ะ ภายในถ้ำครับ ภายในถ้ำ
มันก็ดีตรงที่ว่ามันเย็นสบาย
และอยู่ในนี่เย็นบักคักครับ เย็นสบาย
บ่ฮ้อนบ่หยัง
พุ้น
มันเลยเป็น
ที่พัก ยามค่อแลงนี่ งวดนี้ผมมาประชุมสัมมนาครับ สภาคณาจารย์ ชุดที่ 9 ของปี 2567 มีโอกาสมา โอ้ มาเห็นแม่น้ำโขง โดนๆ มาเทื่อหนึ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวลงมาย่างชายหาด โอ้ งามครับ งาม <laughs> ที่นี่แม่น้ำโขงครับ ดินแดนชายหาด พื้นดินทราย กลางแม่น้ำโขง ฝั่งนั่นโรงแรมฟอร์จูน แล้วก็โรงแรมต่างๆ แม่น้ำโขงไหลมานี่ หม่องหั้น นครพนม ฝั่งทางพุ้น ท่าแขก แขวงคำม่วนครับ มีโอกาสมาเที่ยวมื้อนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 <laughs> ว้าว